กลับมาสู่ช่วง Miss Me กันต่อนะคะในช่วงเบรกที่2นะคะบอกแล้วว่าช่วงนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวการดูแลตัวเองนะคะสถานที่ท่องเที่ยวชิคๆนะคะหรือว่าร้านอาหารเก๋ๆนะคะให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะอย่างวันนี้เนี่ยเรายังมีนัดกันอยู่นะคะสำหรับ10 สถานที่ท่องเที่ยวเมื่อวานที่ใกล้กรุงเทพมากๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะเรายังคงมาต่อกันด้วย5สถานที่ในวันนี้ค่ะ สถานที่แรกในวันนี้นะคะก็ต้องยกให้บ้านสุขาวดีจังหวัดชลบุรีค่ะบ้านสุขาวดีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดของพัทยาค่ะตั้งอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทหลักกิโลเมตรที่ 129 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่มีเนื้อที่มากกว่า 80 ไร่และยังมีชายหาดยาวกว่า 400 เมตรค่ะตัวอาคารบ้านสุขาวดีมีประติมากรรมที่สวยหรูดูโอ่อ่ากว้างขวางและชวนให้หลงใหลโดยภายในบ้านหลังนี้นะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้เคารพมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธเจ้าปางประสูติพระเจ้าตากสินมหาราชในหลวงรัชกาลที่ 5 กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สุขาวดี .com ค่ะล่องแก่งหินเพลิงจังหวัดปราจีนบุรีค่ะล่องแก่งหินเพลิงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องสัมผัสในช่วงต้นฤดูฝนค่ะซึ่งจะจัดในบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะโดยระดับความยากของล่องแก่งนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ค่ะจะล่องไปตามลำน้ำใหญ่ใช้เวลาประมาณ 30-1 ชั่วโมงมีหลากหลายบริษัททัวร์ที่จัดกิจกรรมล่องแก่งหินเพลิงให้กับนักท่องเที่ยวค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีจังหวัดสมุทรสาครค่ะหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเป็นชุมชนเล็กๆในตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งโดดเด่นในการผลิตเครื่องเบญจรงค์ด้วยการทำลวดลายที่สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะนักท่องเที่ยวจะได้ชมการสาธิตการทำเครื่องเบญจรงค์อย่างใกล้ชิดและยังเลือกซื้อสินค้าในราคาย่อมเยาและถ้าใครชอบในบรรยากาศอันสงบสุขุมของที่นี่นะคะก็สามารถที่จะพักที่โฮมสเตย์ของชาวบ้านได้อีกด้วยค่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะตลาดน้ำท่าคาจังหวัดสมุทรสงครามตลาดน้ำท่าคาตั้งอยู่ตำบลท่าคาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นตลาดน้ำที่มีบรรยากาศสวยงามไม่แพ้ตลาดน้ำอัมพวาเลยทีเดียวค่ะโดยชาวบ้านจะพายเรือขายสินค้าขายผลไม้กันอย่างคึกคักค่ะอีกทั้งยังมีร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมน้ำอีกเกือบ100ร้านค้า ซึ่งมีสินค้าให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกทานกันอย่างจุใจค่ะ หรือถ้าใครอยากเที่ยวชมสวนของชาวบ้านนะคะ ก็มีบริการเรือให้อีกด้วยค่ะ เปิดให้บริการวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะ สถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ แก่งส้มแมวจังหวัดราชบุรีค่ะ แก่งส้มแมวตั้งอยู่ในศูนย์ศึกษาพันธุ์ไม้ป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ มีลักษณะเป็นแก่งหินขวางอยู่ในลำน้ำพาชี ซึ่งระยะน้ำไม่ลึกมาก จึงเหมาะแก่การเล่นน้ำค่ะ สามารถมาเที่ยวพักผ่อนกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ มีต้นไม้น้อยใหญ่ให้ความร่มรื่นอยู่ทั่วบริเวณค่ะ เข้าเที่ยวชมได้ทุกวันมีอาหารบริการและเครื่องดื่มบริการ ถ้าใครอยากกางเต็นท์ก็มีเต็นท์ไว้บริการค่ะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของศูนย์ศึกษาพันธุ์ไม้ป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ เป็นยังไงคะนำมาฝาก 10 สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ทั้งเมื่อวานและวันนี้นะคะ ที่บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็จะได้เที่ยวกันอย่างจุใจแล้วนะคะ ก็ใครมีเวลาน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเที่ยวและอย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาของนิวแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้มิสมีเมาส์ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ